อืม ทำไมรู้สึกว่ามีเสียงเกิน Пацаны, щемись!
ยิงใคร ยิงกูนี่แหละ สัตว์เอ้ย โอ้ โอ้โห สแคปไอสัตว์ วาวไป ตายไอ้สัตว์
รถถังกำลังเข้า Intel
มึงปล่อยให้มันเข้าไปไอ้ขี้แบงค์
ไม่ได้ไม่ได้มันยิงผมแล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูไปช่วย
มันตรงไหนอ่ะ
อยู่รถเมล์รถเมล์
ฟักทองนี่ใครวะเนี่ย
ฟักทองไอ้แบงค์
รถไม่ก็มันแบงค์ใช่เหรอ
ไม่ใช่แคป
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ฟักทองนั่นสแคปผมเปลี่ยนแล้ว
ตายตายตัวหนึ่ง
แบงค์ขอขอตำแหน่งมันอีกทีดิ
สวยพี่ตรงรูกะหรี่มีตัวหนึ่งพี่ ผมเจ็บหนัก
เน็ตไป
ผมกลับก่อน ผมมาตรงอยู่ตรงโบกี้สองชั้น
รู้ตัว
โอเคโอเค
อ่าผม
ห้องครัวเคลียร์
เข้า ดูหลัง
เอ้ยอยู่อ๋อหน้าห้อง Intel
ตาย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 
หน้าห้อง Intel
มีอีกตัวเปล่า เซลมีอีกตัวนะ
มีมีมี
แบงค์เข้าไปแล้วใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่บันได
เออพี่อยู่กับเรานะ
มันก็อยู่บันไดพี่มันเป็นลูกซองเป็นลูกซอง ตาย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 
สวย
โอเคโอเค
เจ็บอย่างหนักอีกแล้ว
ห้องยาเล็กเคลียร์ ไอ้ลูกลิฟต์นี่มันเป็นลูกสลักเหรอวะ
แม่งโดน nerf
อืม
อะไรวะ
ยิงได้ไหมอ๋อเฮียหายไปละ
โว้ย เฮ้ยมันยิงไปตรงบันไดขึ้น
หน้าห้างหน้าห้าง
บันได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 หน้าห้าง
ใช่ อุ้ยเหี้ยโดนตั้งหลายนัดไม่ตาย
คนเหรอ
คนคนพี่
ตรงไหนวะ
หน้าห้างบันไดหน้าห้างพี่ ลองเน็ตนะหน้าห้าง โดนยิง
เฮ้ยใครยิงวะ
ตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เนตระวังเนตนะ
มันนอนอยู่
ไม่ตายไม่ตาย
อยู่ตรงแผ่นเหล็กอะ
ยิงไม่อีกทีไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเป็น scav วิ่งขึ้นมาเนี่ย
น่าจะตายนะพี่ ตายแล้วพี่คนอะ
อ๋อ
ใครเดินข้างล่างวะเหมือนมีคนเดินข้างล่างพี่
ข้างล่างไม่รู้
เดินเดินอยู่ดินไหม
โตนั่นไง
ไปตามมาวะ
เปลี่ยนมาใส่หมวกดำนะ
นั่นไง
มีคน
โอ
ข้างบนข้างบ้น
ยข้างบนไอ้เหี้ยเกือบเกือบตายกู
เห็นดำเลยกูเดี๋ยวกูไปฮิวก่อน
เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
ข้างล่างใส่ฮอ
อันไหน
เทโค
เทโคกูเด่นเข้าไปในเทโคนะ
ตายมัน
ตาย
เอาเลยพี่
ตายมัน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 ตาย
ตายตาย
โอเคโอเค
เจ็บเจ็บเจ็บ
มีตัวเก็บเสียงนะมันมีตัวเอ๊ะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละวาวเนี่ยวาววาว
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนข้างบนตัวหนึ่ง โอ้ยพี่เบคาพี่เบคา
เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะไป ไปไปรับ ใครไปกับกูคนนึง
ไปเลยพี่ไปเดี๋ยวตามไป ดักให้อยู่
เรียบร้อยเสร็จแล้วจ้ะ
โอเค แต่มาตรงนี้แหละ
เบาโอ้เบา
มันอยู่ประมาณไหนพี่
ไม่ขยับเลยนะไม่ได้ยินเลย
มันน่าจะอยู่ตรงบันไดเลื่อนเลยนะหัวบันไดเลื่อนเลยอะ แต่นั้นมันน่าจะโยกก็ได้
อืม
ตัวที่จิ๊บยิงปืนแหละ
วาวปะ
วาว <coughs>
ไม่รู้อะแต่แต่โดนแต่โดนเก็บเสียงอะ
ผมว่าตัวนี้มีตัวเดียวแหละผมว่า
โคตรเจ็บอะ
เพราะว่าตัวนี้มันวิ่งมาจากใต้บันไดเลื่อนอ่ะวิ่งวิ่งเทเข้ามาในเทโห
ว่า ใช่ใช่ใช่
อืม
เอ้ยข้างล่างข้างล่างวิ่งลอดตรงบันไดเลื่อนหน่อยดิ
ทำเสียงเฉยๆ
วิ่งล่อๆแบบ
เออ
เฮ้ย
ข้างบนเทคไลท์หน้าเทคไลท์
เห็นเหรอ
อืมเห็นหัวเป็นตัวเลยไม่รู้ว่าสักคนหรือ
scav
scav
scav ตายแล้ว มันไม่อยู่แล้วดิทั้งนั้น
มันแต่ว่า scav ร้องอยู่โอ
scav มายิงโอพี่เมื่อกี้ กูเสี่ยวพี่เบย์ยิงกูอะ
ใครใส่ใครใส่หน้ากากฟักทองวะ
จิบ
ฉันเอง
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
โอ้
ยิงแม่งเลย
ไม่ไม่ไม่ เนี่ยสวยจะตายดูดิเป็นลายฟักทองเลยอ่ะ
<laughs>
อู้อุ๊ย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 อะไรอ่ะ ไม่เอาแล้วกลัวเพื่อนยิง
ข้างหลังใครอยู่ในเทคไลท์วะนั่นอะตายห่าไปแล้วมั้งละ
แคป
แบบ
ตายแล้ว
ว้าย
โอ๊ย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 ยิงหัวกูด้วย ไหน อืมฟักทองสัตว์ฟักยูไอ้เหี้ย
เอาฟักทองอีกแล้วเหรอ
เล่นไงแม็ก
แล้วมันแล้วมันโยนของให้ด้วยใช่ป่ะ
เออ
ใช่
ไอ้จ่า
จ้า
ไอ้จ่า
ไอ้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 ควายบิน กูไม่รู้จะหาด่าคำไหนเลยเวน
เว้ยมีแต่คอนเทนต์เลยวันนี้
โอ้ no จันจา
ไอ้จ่าไอ้
เฮ้ยกูไม่เห็นมันตายอ่ะ
โอ้พี่โอ
ไอ้กูเห็น
จะได้ เนี่ยเนี่ยคลิปจากพี่เบย์ไปเลยไปลงเลย
พี่เบย์เห็น
เฮ้ยใครยิง
เข้าหัวเลย
โอยิงโอยิงไฟพี่
เออ
กูไม่รู้จะด่ามึงคำไหนเลย
เออ
แล้วจะด่าทำไมล่ะครับ
ปืนก็มีไม่เอาไม่เดินเอามีดไปสับหน้าสแคป
เออ
ไอ้เหี้ยเจอสวนนัดเดียวไอ้สัตว์ปืนอะไรไม่รู้
ตัวโยก
<laughs>
เฮ้ยพี่เขาถามแล้วนะแล้วพี่ก็อนุญาตแล้วด้วย
ไอ้สัส
เอาแค่หนึ่งกันเนาะ
พี่ยังไม่ขึ้นนะ
เออ เออ
น่าจะอยู่ฝั่งตู้ไอติม
มีใครยิงวะมันเนาะ
มัน
มันอยู่ตรงบันได
มันมันจริง
ไปกลางเหรอ
อืม
เฮ้ยดอมสอง
ไม่ frame rate ตกวะมึงมากันเยอะเลย
ดอมสอง
โอเคพี่
ตาย
สวย กี่ตัว
มีอีก
ที่ไหน มีอีกที่ไหน
เนี่ย เนี่ยเนี่ยบนหัวเราอ่ะสองอ่ะชั้นสองอ่ะ
สอง L น่าจะเป็นไรเดอร์ไม่งั้นก็
สอง L
scav อุ๋ยเข้ามาชั้นสองแล้วจิ๊บมันอยู่บันได
มันไม่เสีย
เอาเหรอ
กลาง
โอเค
อันนี้ใครวิ่ง
มันมัน
มันน่าจะขึ้นสาม
ไปตายวะ
scav พี่มันยิง scav
ใส่เลยสัตว์เนี่ย
อยู่ชั้นสามเนาะ
คิดว่าชั้นสาม
ตายตัว
พี่โออยู่ตรงไหน
ชั้นอะไร
ขึ้นชั้นสามละ
อ๋อโอเค
มันอยู่ไหนไม่รู้
สอง L มีใครอยู่ไหมสอง L
มีมีอุ๋ยอุ๋ยอยู่ห้องห้องคอมมีห้องคอม
กำลังขึ้นไป
เอออยู่ห้องคอมสอง L เนาะ
ใช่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 พี่เบย์ระวังสอง
ใครไอวะ
L นะพี่ไม่มี scav
พี่เบย์ขึ้นมาตรงไหนละ
พี่เบย์อยู่ห้องอาหาร
ที่สอง L สอง L
เออเดี๋ยวโอลงเคลียร์ชั้นกลาง
สอง L ไม่ไม่
เอ่อ ใครจะเน็ตวะมันเน็ต
เฮ้ยไซเน็ต
เนี่ยระเบิดมันมันระเบิดมา
อ๋อมันอยู่ตรงกลาง
ตรงบันไดใช่ป่ะพี่บันไดกลางเนาะ
เออ
นี่ใครยิงเมื่อกี้
พี่
โอลงบันไดมาพี่
บันไดกลางชั้นอะไรพี่
มันอยู่ตรงที่พี่โอกำลังลงระวังไอ้ฝั่งตู้
อ่า
กลัวชนกันกับพี่โออะ
ไอติมพี่ ตู้ไอติม
ใครยิงกูวะ
ตู้ไอติม ตู้ไอติมตู้ไอติมฝั่ง
ไม่รู้
กูขึ้นละ
ตู้ไอติม ตรงเตียงอ่ะ
มันขึ้นมาสามละ
เอโออยู่ไหนโออยู่ไหน
โออยู่ชั้นสามพี่ ชั้นสองยิงเลย
เออพี่จะขึ้นชั้นสามไง ขึ้นไปโออยู่ซ้ายหรือขวา
โออยู่ห้องซ้ายพี่ มันย้อนอยู่ห้องห้องน้ำสุดทาง
โอเค พี่กำลังขึ้นมา
ปั๊มยา
อยู่ซ้ายซ้าย
อืม โอตาย
โอ้ยเชี่ย